เพราะว่าหัวใจเป็นวิงว่างดึงไว้ก็บ่อยู่ชิงเอื้อยเอ้ย สติติงตังหลุดล่วงลงพะนอเว้า นั่งกะเนากายโนมเอ็นประโลมได้แววหวาน วจีหวานวาดแต้มหลงห่วงห่วงขมำแท้น้อบัดทีนี้น้อ หลาคำเอ้ย มือคอยคำอุ่นเนื้อจุ่มพิษอ่อนเพียงเบาเนาะ ปานว่าเป่าล่ามลุก ฮ้อนไฟขนุ่งกุม แนวว่ามรสุมแสนเขาคิงเฮาก็บ่ยั้งอยู่นี่แหล้ว มันระบูทะลวงลากไตไปเรื่อยแม่นอยู่บ่เป็น เดี๋ยวเบิ่งทางน้ำกะกะเซ็นสาดต้องถืกทางสองหน่วยตาพุ้นนะ อีแม่เอ้ย ตกผวาตื่นครัว ผ้าห่มน่วมดอกกอดกิ่ง สุขขติ่งยันติ่งเด้อ เพียงห่วงมโนในดอกสุกเนา แนวว่าขี้เกียจตกใส่เบ้าสองข้างแม่นหน่วยตานี่แหละ แม่นว่าฝันเห็นเขาเด้
บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำ